มันต้องหัวเราะให้คุ้มไว้ก่อนครับไม่งั้นไม่คุ้มเงินนะ
มันจะใส่อะไรของมันวะเนี่ย
คุณหนูเล็กครับดื่มน้ำก่อนสิครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
หนูเล็กอย่าดื่มครับ
ทำไมล่ะแดน
คือว่า
เฮ้ยก็คุณหนูเล็กเขาจะลืมไงหรือเป็นผู้ชายภาษาอะไรไม่เป็นสุภาพบุรุษซะเลยให้คุณหนูเล็กดื่มก่อนแล้วหรือจะลืมก็ค่อยลืมทีหลังสิ
เออนั่นสิแดน
คือว่า ในน้ำนี้มัน อย่างเงี้ยฮะ
นี่แดนง่วงนอนเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับหนูเล็ก
นี่แดนจะเป็นลมเหรอ
โอ้โหหนูเล็กไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบ อะไร
โอ้ยจะคุยกันอีกนานไหมเนี่ย เอ้าผมบอกให้ก็ได้ ในแก้วน้ำอ่ะมันมียานอนหลับอยู่อย่าดื่มเข้าใจไหม
ตามนี้แหละครับ
คุณดอน
ผมเปล่านะผมไม่ได้ใส่อะไรลงไปในน้ำเลยนะน้ำดื่มได้นะครับบอกให้
นี่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่ลงไปอ่ะคุณดื่มให้ผมดูดิ
เฮ้ย
เอาสิกินเลยกิน เดี๋ยวนี้เลย
ว่าไม่ละหิวน้ำเว้ย
กินดิ
ว่ามันหิวน้ำว่าน้ำมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วว่าบอกฉี่ว่าไปฉี่ดีกว่า
นี่ขอบใจมากนะแดน
ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปนี้ตาดอนคงไม่กล้ายุ่งกับหนูเล็กแล้วล่ะ
ก็หวังว่าคงอย่างนั้นอ่ะงั้นเรากลับกันเถอะ
อ่ะได้ไป
So how'd it go last night?